สั่งอะโวคาโดมาจากตอตอเจ้านี้ส่งของไวมากของมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแต่เพิ่งได้ มาเปิดโชว์นะคะ เพิ่งจะได้รีวิวเขาแพ็คมาแบบนี้เลยค่ะห่อมาแบบนี้เพราะว่าอะโวคาโดสายพันธุ์นี้ เขาจะเน่าส่วนบนก่อนหรือสุกก่อนนั่นเองนะคะ ถ้าดูแลไม่ดีส่วนบนจะเน่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำวิธีการป้องกันการติดเชื้อรากันเน่ากันค่ะ ส่วนแนะนำว่าเวลาของมาถึงให้เอาออกจากลังแล้วก็เอาฟองน้ำที่ซับมาแบบนี้ออกแล้วก็ตัดขั้ว เพื่อที่จะให้เขาคายน้ำ จะได้ไม่เน่านี่นะคะ หลังตัดขั้ววางทิ้งเอาไว้นอกตู้เย็นสี่วันไม่เน่าจริงๆค่ะ เขาจะคายน้ำออกตรงนี้ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้หัวจะเน่าอะโวคาโดพันศูนย์สามสี่เขาจะสุกจากช่วงหัวลงมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะสุกทีหลัง เวลาเราทานเราก็จะตัดตรงที่สุกทานก่อน แล้วอันไหนส่วนที่ทานไม่ทัน เราก็จะตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแพ็คเอาไว้เป็นถุงแบบนี้เอาไปฟรีซเอาไว้ เพราะว่าเราชอบทานเป็นอะโวคาโดปั่นมาก เราทานอะโวคาโดมาหลายสายพันธุ์ แต่ว่าถ้าจะเอาไปปั่นก็ต้องยกให้สายพันธุ์นี้ ด้วยความที่ ศูนย์สามสี่ เนื้อของเขาจะละเอียดครีมมี่ น่าทานมาก แล้วก็เอาไปปั่นในเรื่องของกลิ่นกลิ่นของเขาก็ดี ถ้าเราจะเอาไปปั่นสายที่ชอบทานอะโวคาโดปั่นลองเปรียบลองเออทดลองดูนะคะว่า ถ้าเราเอาไปปั่นกับสายพันธุ์อื่นเนี่ย สายพันธุ์เนี่ยคือกลิ่นดีมาก เนื้อสัมผัสก็ครีมมี่ ส่วนนี้อะโวคาโดคุณภาพดีเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ซ้ายมือด้านล่างนะคะ ทานกับน้ำผึ้งก็อร่อย